ก้อย รัชวิน เจอวิจารณ์ค่าสมัครงานวิ่ง ทำเอาสาวกงานวิ่งถึงกับลมแทบจับ หลังจากที่สาวก้อย รัชวิน คู่รักนักวิ่งภรรยาของตูน บอดี้สแลม ได้ออกมา พี อาร์ งานวิ่งโครงการใหม่ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ ที่ลากูน่าจังหวัดภูเก็ต ในการเชิญชวนผู้หญิงออกมาวิ่งครั้งนี้ ค่าสมัครอยู่ที่ สามพันห้าร้อย และจะแบ่งทุกๆ หนึ่งร้อย บาทให้กับมูลนิธิรามาธิบดี งานนี้จะได้สุขภาพที่แข็งแรง สายคอนเทนต์ต้องว้าว กับโลเคชั่นสุดชิค สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับท็อปของประเทศ รวมถึงดีต่อใจกับการได้รับ forward สิ่งดีๆอีกมากมาย แต่งานนี้ถูกวิจารณ์ไปถึงเรื่องค่าสมัครวิ่งที่แพงถึง สามพันห้าร้อย บาท แต่หากให้มูลนิธิเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาท บางก็บอกว่าแล้วอีก สามพันสี่ร้อย หายไปไหน โดยสาวก้อยเผยว่าเอาจริงๆ ก้อยไม่ได้เอาความสำเร็จของงานที่เราเคยจัดมาเป็นแรงกดดันสำหรับในการจัดงานครั้งนี้ แค่รู้สึกว่าอยากให้คนมาวิ่ง จะได้เป็นตัวแทนของผู้หญิง ที่ชวนทุกคนกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองดีกว่า โดยเฉพาะคนที่เป็นคุณแม่เหมือนก้อย และความพิเศษคือจัดที่ภูเก็ต เพราะว่าก้อยย้ายไปอยู่ที่ภูเก็ตด้วย โดยคิดว่าเมื่อเจอกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาสองปี เชื่อว่าหลายคนยังคงไม่ได้ออกไปวิ่ง ทำให้หมดไฟในการออกกำลังกาย เลยคิดว่ามาจัดที่ภูเก็ต เพื่อจะเป็นโอกาสที่ดีในการได้รับบรรยากาศดีๆ และเป็นแรงดึงดูดของนักท่องเที่ยว